คีร์กิซสถานคู่แข่งประเดิมเอเชียนคัพของทีมชาติไทยที่จะแข่งขันในช่วงค่ำวันนี้ ผลงานไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับทีมชาติคีร์กิซสถานครับภายใต้การคุมทัพของสเตฟานทาโกวิชในวัย ห้าสิบ ปีครับพวกเขาเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยนักเตะอายุน้อยที่สุดเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น นั่นจึงทำให้เห็นว่าทีมชาติคีร์กิซสถานชุดนี้ครับถูกสร้างมาเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงครับ โดยผู้เล่นคีร์กิซสถานชุดนี้ เก้า คนครับมาจากสโมสรอับดิสอัตคารครับแชมป์ลีกปีล่าสุดของพวกเขาเองครับส่วนผู้เล่นที่ทีมชาติไทยครับต้องระมัดระวังให้ดีคือโจเอลโคโจครับกองหน้าโอนสัญชาติชาวกาน่าครับซึ่งนักเตะคนนี้ครับมีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งและก็ความเร็วครับที่สำคัญครับมีความเฉียบคมในการยิงประตูในพื้นที่สุดท้ายมากๆครับ โดยโค้ชทาโกวิชครับยอมรับว่าการเตรียมทีมที่ดีในช่วงที่ผ่านมาครับจะเป็นปัจจัยสำคัญของคีร์กิซสถานครับที่จะประสบความสำเร็จในเอเชียนคัพครั้งนี้ครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจทัพนักเตะทีมชาติไทยในการลงสู้ศึกเอเชียนคัพครับโดยเกมนัดแรกจะพบกับคีร์กิซสถานครับในวันนี้ครับเวลาสามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับและเรามาเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันครับ